หากบุตรผู้เยาว์ไปกระทำละเมิด กรณีเช่นนี้ บิดามารดาจะต้องร่วมรับผิดด้วยหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สำหรับในเรื่องนี้นะคะ เราจะพิจารณาที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 429 โดยมาตรา 429 กำหนดว่า บุคคลใดแม้ไร้ความสามารถเพราะเหตุที่เป็นผู้เยาว์หรือวิกลจริตก็ยังคงต้องรับผิดในผลที่ตนทำละเมิด บิดามารดาหรือผู้อนุบาลของบุคคลเช่นว่านี้ย่อมต้องรับผิดร่วมกับเขาด้วย เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าตนได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรแก่หน้าที่ดูแลซึ่งทำอยู่นั้น เมื่อเราดูตัวบทมาตรา 429 กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสรุปหลักเกณฑ์ได้ดังนี้ค่ะ หลักเกณฑ์ข้อที่ 1 แม้จะเป็นเรื่องที่ผู้เยาว์ทำละเมิด มาตรา 429 ก็ได้กำหนดชัดเจนว่าตัวของผู้เยาว์ก็ยังคงต้องรับผิดในผลที่ตนทำละเมิดอยู่นั่นเอง ต่อมาค่ะ หลักเกณฑ์ประการที่ 2 ถ้าเป็นเรื่องที่ผู้เยาว์ทำละเมิด มาตรา 429 ก็บอกว่าบิดามารดามีหน้าที่ต้องร่วมรับผิดกับผู้เยาว์ด้วย เว้นแต่บิดามารดาจะพิสูจน์ได้ว่าตัวของบิดามารดาเนี่ยได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรแก่หน้าที่ดูแลซึ่งทำอยู่นั้น ทีนี้ค่ะ ที่มาตรา 429 กำหนดว่าบิดามารดาต้องร่วมรับผิดกับผู้เยาว์ด้วย เราหมายความถึงบิดามารดาที่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ บิดามารดาที่ชอบด้วยกฎหมายมีกรณีไหนบ้าง กรณีแรกค่ะ อาจจะเป็นกรณีที่บิดามารดาจดทะเบียนสมรสกันค่ะ แล้วก็มีบุตร กรณีเช่นนี้ค่ะ เราจะถือว่าเป็นบิดามารดาแล้วก็บุตรที่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ ต่อมาค่ะ กรณีที่ 2 อาจจะเป็นกรณีที่บิดามารดาค่ะ อยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยา ยังไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสค่ะ แล้วปรากฏต่อมามีบุตรด้วยกัน 1 คนค่ะ ถามว่ากรณีเช่นนี้ บิดามารดาจะถือว่าเป็นบิดามารดาที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เรื่องนี้ค่ะ เรามาดูในมุมของมารดาก่อนนะคะ ถ้าในมุมของมารดาเราจะพิจารณาที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1546 ค่ะ โดยมาตรา 1546 ก็ได้มีการกำหนดไว้ชัดเจนค่ะว่า เด็กเกิดจากหญิงที่มิได้ทำการสมรสกับชาย ก็ให้ถือว่าเด็กคนนั้นเนี่ยเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของหญิงนั้นเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูในมุมของบิดากันบ้างค่ะ ในมุมของบิดาเราจะต้องพิจารณาที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1547 ค่ะ โดยมาตรา 1547 ก็ได้มีการกำหนดไว้ว่า เด็กเกิดจากหญิงที่มิได้ทำการจดทะเบียนสมรสกับชาย ตัวของชายเนี่ยจะเป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมายได้ จะต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งใน 3 อย่างนี้ค่ะ กรณีแรกก็คือ 1 ค่ะ อาจจะเป็นกรณีที่บิดามารดาจูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสค่ะ หรือ 2 อาจจะเป็นกรณีที่บิดาจดทะเบียนรับรองบุตรค่ะ แล้วก็ 3 ค่ะ อาจจะเป็นกรณีที่ศาลพิพากษาว่าเป็นบุตร เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่าตัวของบิดาได้มีการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งใน 3 อย่างนี้ตามมาตรา 1547ผลก็จะส่งผลให้ตัวของบิดาเป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็เป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมายตั้งแต่วันที่เด็กคนนี้เกิดออกมาเลยโดยผลของมาตรา 1557 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะเราก็ได้ทราบหลักเกณฑ์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าถ้าหากเป็นเรื่องที่บุตรผู้เยาว์ไปกระทำละเมิดบิดามารดาต้องมาร่วมรับผิดด้วยตามมาตรา 429 แล้วก็ต้องเป็นบิดามารดาที่ชอบด้วยกฎหมายทีนี้ค่ะมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าหากได้ความว่าบิดามารดาค่ะจดทะเบียนสมรสกันมีบุตรออกมา1คนโอเคเราตอบได้แล้วว่าเป็นบิดามารดาบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายแต่ข้อเท็จจริงได้ความเพิ่มเติมต่อมาว่าบิดามารดาค่ะจดทะเบียนหย่าขาดจากกันแล้วตอนที่ได้มีการจดทะเบียนหย่ากันเนี่ยก็ได้มีการตกลงไว้ท้ายทะเบียนหย่าว่าให้ตัวของมารดามีอำนาจปกครองบุตรแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นหลังจากที่พ่อแม่จดทะเบียนหย่ากันไปเรียบร้อยค่ะบุตรผู้เยาว์ได้ไปกระทำละเมิดคำถามของเราก็คือว่ากรณีเช่นนี้บิดามารดาต้องมาร่วมรับผิดกับบุตรผู้เยาว์ด้วยหรือไม่ในเรื่องนี้ค่ะเราก็เทียบเคียงได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 10239 ปี 2546 ค่ะศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ขณะเกิดเหตุคดีนี้จำเลยที่2จดทะเบียนหย่ากับจำเลยที่1แล้วโดยมีข้อตกลงกันว่าให้จำเลยที่1ซึ่งเป็นบุตรผู้เยาว์อยู่ในอำนาจปกครองของจำเลยที่1แต่เพียงผู้เดียวจำเลยที่2จึงไม่มีอำนาจปกครองเพื่อจัดการดูแลบุตรผู้เยาว์ตามที่กฎหมายกำหนดต่อไปการที่จำเลยที่3ไปกระทำละเมิดต่อผู้อื่นจะนำประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา429มาปรับใช้บังคับในส่วนที่เกี่ยวกับการที่จำเลยที่2จะต้องร่วมรับผิดด้วยหรือไม่ไม่ได้ เอาละค่ะเมื่อเราได้ดูคำพิพากษาศาลฎีกากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะสรุปได้ดังนี้ค่ะว่าแม้ว่าตัวของพ่อเนี่ยจะเป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายแต่พ่อไม่มีอำนาจปกครองบุตรแล้วเพราะฉะนั้นกรณีเช่นนี้ตัวของพ่อค่ะก็ไม่ต้องมาร่วมรับผิดด้วยตามมาตรา 429 เพราะมาตรา 429 เราไม่ได้ดูที่ความชอบด้วยกฎหมายอย่างเดียวแต่เราดูไปถึงอำนาจปกครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1567 ด้วยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะก่อนจากกันไปก็ต้องขอฝากรายการโอมลอคอกฎหมายไว้ด้วยนะคะซึ่งก็จะลงทางหน้าเพจสถาบันติวกฎหมายโอห์มลอว์ของเราทุกวันจันทร์ 17 นาฬิกาหรือว่าเวลา 5 โมงเย็นแล้วก็ลงทาง YouTube Channel ของสถาบันติวกฎหมายโอห์มลอว์ของเราด้วยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ